สูตรจำแม่นอ่านหนังสือแล้วจำได้จำนานไม่มีวันลืม ใครนะคะใช้เทคนิคนี้ในการอ่านหนังสือสอบครูผู้ช่วยรับประกันได้เลยว่าไม่เกิน1เดือนหรือไม่เกิน1อาทิตย์ด้วยซ้ำคุณจะจำหนังสือจำทั้งเนื้อหาทั้งหมดได้แม่นแบบเป๊ะๆและก็ไม่มีวันลืมเลยค่ะ สูตรจำแม่นข้อแรกเลย1ค่ะให้เริ่มอ่านสารบัญก่อน เพื่อมองภาพรวมของหนังสือคือหลายคนเนี่ยสมองคนเราเนี่ยมันชอบจำเป็นภาพรวม สังเกตนะเวลาที่คุณซื้อหนังสือมาแทนที่จะตะลุยอ่านที่หนังสือเลยไม่โนโนใจเย็นๆแม่ ให้หยิบสารบัญขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆพลิกอ่านสารบัญ ดู ภาพรวมจำหน้าปกจำหลังปกจำสารบัญ เพราะถ้าเรามองคร่าวๆก่อนนะคะสมองเนี่ยเขาจะมีการปูพื้นมันเหมือนกับเรากำลังสร้างบ้านนะทุกคนบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปูพื้นเอาไว้ก่อน บ้านมันก็จะพื้นฐานแน่นถูกไหมคะเช่นเดียวกันกับสมองถ้าเราอ่านหนังสือแล้วเราหยิบหนังสือมาแล้วเราแบบตะลุยเลยมันจะจำอะไรไม่ได้แต่ถ้าเกิดแบบเปิดภาพรวมดูหน้าปกอะไรเงี้ยสมองมันจะค่อยๆเคลียร์พื้นที่มันจะเตรียมลิ้นชักอะไว้เก็บนะคะนี่คือข้อที่1นะคะ ข้อที่2นะคะคือ เน้นไฮไลท์เฉพาะจุดที่สำคัญ เช่นถ้าเราไปอ่านหนังสือแล้วเราเจอคำว่าความหมายคำนิยามสูตรก็ไฮไลท์เฉพาะจุดที่แบบเป็นความหมายคำนิยามสูตรหรืออะไรที่มันสำคัญจริงๆแต่เตือนไว้ก่อนอย่าไฮไลท์ทั้งหมดอย่าไฮไลท์เยอะจนเกินไปเพราะถ้ากดคุณไฮไลท์เยอะจนเกินไปมันจะเหมือนกันไปหมดคราวนี้จำกันไม่ได้อีกก็งงกันอีกนะก็เหมือนไฮไลท์เต็มหน้าเหมือนไม่ได้ไฮไลท์อะไรงั้นก็อย่าทำ ข้อ3ค่ะการอ่าน mind map จะช่วยคุณได้คือ mind map เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบเดียวกันกับที่สมองเขาจำเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านนะก็พยายามให้มันดูเป็นเส้นเป็นสีเป็นกิ่ง mind map มันจะช่วย เราอะค่ะให้เราค่อยๆจำเพราะว่าสมองเนี่ยเขามีเส้นเป็นเหมือนกิ่งไม้เป็นเหมือนรากไม้เจ้าตัว mind map มันก็เป็นกิ่งไม้รากไม้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดเราจำแบบเนี้ยสมองจะชอบแล้วมันจะจำง่ายนะคะแล้วการอ่านสรุปเป็นชุดเป็นสีอะสมองเขาชอบเพราะฉะนั้นจะทำให้เราจำได้ด้วยนะคะ4ข้อ4ถือว่าสำคัญมากนะคะ ฝึกจำเป็นชุดๆไม่เกิน7ข้อทำไมต้องห้ามจำเกิน7ข้อเพราะว่ามีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าสมองของมนุษย์เราเนี่ยสามารถจดจำข้อมูลได้ประมาณ 4-7 ข้อโดยเฉลี่ยต่อ1ครั้งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องจำอะไรเกิน7ข้อมันจะเริ่มจำไม่ได้แล้ว เอาแล้วทำไงอะครูมันต้องจำเกินก็ท่องเป็นกรสิท่องเป็นหัวข้อดิอ่ะต่อไปข้อที่5ค่ะ จงทำข้อสอบเพื่ออุดรอยรั่วของตัวเอง บางคนเนี่ย อ่านหนังสือมานานไม่รู้เลยนะคะว่าตัวเองเนี่ยอ่อนตรงไหนจำอะไรไม่ได้ตรงไหน ก็ให้ทำข้อสอบก่อน แต่พอทำข้อสอบก็อย่าไปจำช้อยที่ผิดนะ ก็ให้รู้ไว้ว่าอะไรตอบผิด แล้วเวลาอ่านหนังสือมันจะโฟกัสขึ้น ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 ใส่ภาพประกอบลงไป เวลาที่น้องอ่านหนังสือ พี่แนะนำนะคะ การใส่ภาพประกอบเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นจินตนาการ ยิ่งใส่เป็นภาพเป็นเรื่องเล่าเป็นการ์ตูนเป็นนู่นนั่นนี่ มันจะช่วยทำให้น้องจำได้แบบโอ้จำได้ เวลาที่เราลนกับเวลาเจอข้อสอบเนี่ยจะทำได้ดี ข้อ 7 นะคะ แปะโพสต์อิท ในสิ่งที่เราอยากจำแปะไว้ในจุดที่เรามองเห็น เช่นโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะ อ่านหนังสือ ประตูคอม หน้ากระจกแปรงฟันไปเอาไม่หมดเลยค่ะ แต่ต้องเป็นเรื่องที่เราขี้ลืม เราลืมบ่อยเลยเรามักจะตอบผิด อันนี้ช่วยได้นะโพสต์อิท แล้วก็ต่อไปค่ะ ข้อ 8 นะคะ การแปะโพสต์อิทเนี่ยจะต้องเอาแต่พอดี เน้นจุดที่อยากจำจริงๆนะ ไม่ใช่โหแปะแม่มเลยเต็มไปหมด แล้วทีนี้คือตาลายจำอะไรไม่ได้อีก อันนี้เศร้านะคะ ยากอีก ข้อ 9 ค่ะ ลอง เพิ่มเวลาอ่านหนังสือด้วยการฟังเสียงสรุป หลายๆคนนะชอบมาอ้าง บอกว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือ จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ไม่มีเวลา เขามีเวลา แต่มือเขาไม่ว่าง บางคนก็เลยคิดว่าถ้ามือไม่ว่างเท่ากับเราจับหนังสือไม่ได้ถูกปะแต่จริงๆแล้วอ่ะหูเราว่าง เราลองเปลี่ยนมาฟังเสียงสรุปบ้าง เพราะเสียงเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเพิ่มเวลาอ่านหนังสือ เช่นขับรถทำงานบ้าง ความรู้เข้าหัวตลอดนะคะ แล้วก็ อีกสุดท้ายนะคะของคลิปนี้คือคลิปนี้จะอัดแค่10สูตรจำแม่น แล้วเดี๋ยวอีก9สูตรเอาไปคลิปหน้านะคะ10สูตรจำแม่นอ่ะข้อ10คือฝึกจำเป็นข้อความสั้นๆค่ะ เช่นความมีโอกาสก็ตัดเหลือสั้นๆแค่คำเดียวว่ากาดแค่นั้นก็จบแล้ว แค่นี้เราก็จำได้แล้ว เก็ตไหมคะ